โอ้ยพี่น้องกล้วยถอก เต็มเลยพี่น้อง กล้วยกำลังถอกพี่น้อง เบิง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  พุ่นน่ะนี่กำลังแก่เครือนี่ พุ่นน่ะพี่น้อง เป็นสายเลย กล้วยกล้วย กำลังจีอัน แก่พี่น้องเบิงกำลังซ้อนกำลังแก่ บ่แม่นธรรมดาเด้นี่ มีหลายเครือคักเด้นี่พี่น้อง พุ่นน่ะ กำลังออก แซวเลยพี่น้อง นี่เครือนี่กำลังออกพี่น้องเครือใหญ่เลยเครือนี่ ยังออกประทันเลยสุดอยู่พี่น้อง เบิ่ง ปลูกใกล้ๆ ห่มไผ่นี่ละ พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย กล้วย10 กว่าเครือพุ่นพี่น้อง10 กว่าเครือเลยนี่ เขากะงาม กล้วยกะงามพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง เขางามกล้วยงาม เดี๋ยวก็เท่งปุ๋ยลงแล้วพี่น้อง โอ้นี่ก็บัก เขือพ่วงบักแข้งขมตัวเนี่ย นี่ก็คักพี่น้อง บักแข้งขมบักเขือพ่วงกำลังออกดอก เก็บกินกับปนเด้อพี่น้อง มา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  พุ่นน่ะมันเทศก็มีกำลัง เท้าคุ้งเท้าเครืออยู่นะ มันเทศ แล้วก็ขิงกระชายเต็มอยู่นี่พี่น้อง กระเจียวก็มี หัวไร่ปลายนาไร่นา สวนผสม เอาให้พี่น้องเบิ่งเขาแรงเขาแรงมื้อนี้เขาแรง อพยพ อพยพมาดูอยู่นา <laughs> เริ่มบอกพี่น้องว่า เมื่อวาง หนึ่งหันก็ลง บัน หนองถนนหนึ่งลูก ลูกปืน ใหญ่เขมรตก บ้านหนองถนนอำเภอระหารทรายไปแล้วหนึ่งลูก แต่ว่าเตรียมตัว อพยพจากชุมชนออกมาอยู่หัวไร่ปลายหน้านี่ละพี่น้อง พูนละทางมันตก พุ่น ตกฝากบ้านทวารทางพุ่น เอาพี่น้องอยู่รอดปลอดภัยเด้อไทยเฮา คนไทยไม่ทิ้งกัน